ปลูก ผลไม้มันก็ได้บักซีดา เหลือลูกเดียวกำลังคิดอยู่ว่า ระหว่างจะ ขายหรือกินเอง ก็ ส่องไป อันนี้สีกำลังน่ากินมาก นี่วันนี้เราจะตอนกิ่ง ฝรั่งกิมจู ตามลักษณะลูกของเขาก็คือตามนี้เลย นี่ส่วนจะตอนกิ่งนะ แล้วก็ ถัดไปก็จะมาตอนกิ่ง มะยม ไม่สูงชะลูด ตามนี้เลย นี่คือต้นมะยมที่สวน เอาตัวนี้ก็คือต้นสะเดา ต้นสะเดาถือว่า พอหนาวมาเขาจะไม่ค่อยโตอ่ะ โตช้ามากเลยดูสิ อย่างนี้เลย สะเดาที่สวน แล้วก็ มะกอกก็จะทำเป็นกิ่งชำมาหนาวมาใบร่วงหมดเหลือแต่ก้านละ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สวนกำลังเตรียมเพื่อจะ ทำกิ่งชำกิ่งตอนทั้ง ต้นไม้ผลไม้ที่ทุกอย่างที่เรามี ส่วนตัวนี้ คือขี้เหล็ก ใครสนใจยอดขี้เหล็ก สดๆก็ทักมาได้ กำลังหน้าตัด โอเคเนี่ย มีแค่นี้ละเด้อเดี๋ยวนะ แล้วถ้าใครสั่งขี้เหล็กมาอยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวนี้ คือ แสงไม่ได้แสงไม่ได้ ก็ใบขี้เหล็กกับย่านางมันก็คู่กันนะ เดี๋ยวหมุนก่อน นี่ มีใบย่านางด้วย ก็ ใครสั่งยอดขี้เหล็กมาก็ แนะนำให้สั่งใบย่านางคู่ไปเลย แซ่บอีหลีเมนูนี้ โอเค บ๊ายบาย